สวัสดีวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 นะครับ วันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยตลาดนัดโคกระบือวังประจบอยู่ที่ตำบลโป่งแดงอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ วันนี้เราจะพามาดูวัวตัวเมียนะครับ เป็นวัว ตัวเมียขุนนะครับ ขายส่งไปทางภาคอีสานนะครับ ได้ทำการจับไปเมื่อวานและวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ วัวทั้งหมดจะมี 43 ตัวนะครับ และคัดออก 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับ เป็นวัวเลี้ยงระยะสั้นนะครับ เลี้ยงไม่เกิน 85 วันนะครับ เป็นวัวโครงสร้างเล็กนะครับ เป็นวัวระยะสั้นนะครับ การเลี้ยงนะครับ
เลี้ยง
นี่นะครับ
ตกแล้วกินตัวเท่าไหร่ครับนายฮ้อย
วัวรุ่นนี้ก็จะกินอยู่ที่ 5,500 นะครับ ถึง 6,000 นะครับ ส่วนเรื่อง การกินนะครับ เราก็ กินอาหารของใครนะ
ของก๊อฟ
พี่ก๊อฟทั้งต่างนะครับ และฝุ่นข้าวโพดนะครับ สิ่งที่สำคัญ ที่ขาดไม่ได้ก็คือฟางนะครับ ฟางนี่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าจะช่วยให้งัวนี่ย่อยง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ ท้องไม่อืดนะครับ นี่ครับต้องมีฟางให้ตลอดนะครับ จะช่วยให้งัว ย่อยง่ายขึ้นได้ดีนะครับ ได้ดีนะครับ
สำหรับคอกงูขุนต้องมีล้างใส่ฟางครับ
นี่ครับต้องมีรางฟางนะครับ กินตลอดนะครับ แบบนี้นะครับ ดูคอกครับ นี่ครับเราจะขึ้นกันในวันนี้นะครับ นี่ครับ วัวรุ่นนี้นะครับ แนะนำ ให้เลี้ยงไม่เกิน 85 วันนะครับ เพราะว่าเป็นวัวโครงสร้างเล็กนะครับ ไม่เหมือน วัวบาร์มันนะครับ ถ้าเกินไปกว่านั้นเราจะ ไม่ค่อยมีกำไรนะครับ ถั่วเฉลี่ยกินตัวละประมาณ 5,500 ถึง 6,000 นะครับวัวรุ่นนี้นะครับ เล็ก เล็กโตนะครับ ถั่วเฉลี่ยกันไปนะครับ มีเล็กมีโตนะครับ ซื้อเข้าก็ประมาณตัวละ 15,500 ถึง 16,000 นะครับ ขายไปก็อยู่ที่ 22,000 ถึง 22,500 นะครับ นี่นะครับให้ดู ไอตัวนี้เปล่าวะเขาคัดออกนี่นะครับมาดูไอตัวนี้ครับ ที่เขาคัดออกนะครับมี2ตัวนะครับทำไมเขาถึงคัดออก เพราะว่ามันอ้วนไม่ทันเขานะครับแล้วก็เป็นวัวขนยาวนะครับ นี่นะครับ แนะนำ FC ที่จะเลี้ยงวัวขุนหรือว่าลูกค้าที่จะเลี้ยงวัวขุนครับแนะนำ ให้อย่าเอาวัวขนยาวมาขุนนะครับมันจะทำให้เราเสียเวลาเสียทั้งเงินนะครับ มันจะมีผลต่อการกินนะครับมันจะไม่ค่อยกินแล้วก็จะห่วงหอบนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับเขาคัดออกนี่ครับเป็นวัวขนยาวนะครับ เราต้องเลือกดูวัวด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะซื้อมาเลี้ยงขุนได้
ทุกตัว
ทุกตัวนะครับนี่เราต้องเลือกแบบนี้นะครับตัวขนเกลี้ยงๆนะครับ นี่ แล้วก็มีที่ออกลูกด้วยไหม
ที่ออกลูกก็มีครับ
นี่ครับไปดูตัวที่ออกลูกนะครับ เป็นวัวขุนเหมือนกันนะครับเป็นวัวที่ออกลูกเกิดลูกที่นี่นะครับ
ลูกในคอกงัวขุน
เราจะไม่ขายไปนะครับคู่นั้นนะครับเราจะเก็บไว้ประมาณ3 เดือนนะครับแล้วก็ถึงจะแยกได้นะครับ เราก็เก็บลูกไว้ครับถ้าเราจะเอา เก็บไว้ทั้งแม่ทั้งลูกก็ได้นะครับจะเป็นแม่พันธุ์ก็ยังได้นะครับ เพราะมันไม่ใช่วัวเสียนะครับ วัวที่เรานำมาขุนนี่ไม่ใช่วัวเสียนะครับ บางที ลูกค้าทางภาคอีสานเขาต้องการ วัวเนื้อเป็นตัวเมียนะครับเราก็ จึง เอาวัวตัวเมียมาขุนนะครับ เราไปดูตัวที่ออกลูกกัน ส่วนเรื่องอาหารนี่ก็จะทิ้งเช้าและเย็นนะครับกลางวันก็จะมีฟางเสริมให้กินนะครับ นี่ ไปดูลูกวัวที่เกิด ในคอกวัวขุนกันนะครับ นี่นะครับแม่นี้นะครับ นี่นะครับเกิดที่คอกนี่นะครับ นี่ ถ้าเราจะไม่เอาแม่เขาไว้แล้วก็ เก็บไว้สัก3 เดือนนะครับแล้วก็ ฝึกให้ลูกกินอาหารเป็นนะครับแล้วก็แยกแม่ไป ส่งไปเป็นเนื้อนะครับนี่3 เดือนก็จะประมาณนี้ตัวอ้วนไปไหนตัวอ้วนนี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับกินอาหารเป็นแล้วครับอย่างนี้ก็แยกได้แล้วนะครับดูตัวอย่างนะครับ
อยากได้แล้วเนาะอย่างนี้เนาะ
ได้ครับได้รอดแล้วครับกินอาหารกินฝุ่นเป็นแล้วครับ
แม่มันตัวนี้เนาะ
แม่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแยกเลยนะครับวันนี้นี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วอย่างพวกนี้นะครับ
อย่างพวกนี้ก็แยกแม่ไปแล้วนะครับเนี่ยกำลังร้องเลยเนี่ย <laughs> ติดแม่มานะครับขุนติดแม่มาแล้วก็แยกแม่ขายไปนะครับ
เราเลี้ยงขุนเราแม่ลูกเราก็ขุนนะครับ
ถ้าคิดจะเลี้ยงขุนก็แม่ลูกก็เอามาขุนได้นะครับแล้วก็ เก็บลูกเขาไว้นะครับ ส่วนตัวที่ออกลูกในนี้ก็คือเป็นผลพลอยได้ของเรานะครับนู่นตัวนู้นตัวนู้นตัวเล็กเนี่ยนี่เป็นผลพลอยได้ของเรานะครับ นี่นะครับเป็นผลพลอยได้ของเรา ไป และระหว่างที่รอและจับวัวเสร็จนะครับวันนี้ผม จะพาไปดู วัวที่มาจากแม่สอดนะครับถ้าจับวัวชุดนี้เสร็จแล้วนะครับเป็นลูกวัวนะครับมีประมาณ20ตัวนะครับเป็นวัวที่มาจากพม่าแหละครับแต่เขาซื้อกักเลี้ยงไว้ก่อนด่านปิดนะครับมีประมาณ20ตัวนะครับ เพิ่งลงมาเมื่อวานนะครับเดี๋ยวจับวัวเสร็จเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เรามาดูต่อกันที่ คอกนะครับที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับ เราไปดู วัวโตกันก่อนนะครับเป็น3ตัวนะครับนี่ครับมีแม่ลูก1คู่นะครับแล้วน่าจะติดท้อง1ตัวนะครับเป็นวัวฝูงเดียวกันนะครับ สีดีมากครับสีดีและสดมากนะครับ 3ตัวร้องบอกไว้ 51,000 นะครับ3ตัวนะครับ นี่ครับดูนมแม่เขาครับนมดีมากนะครับตัวนี้นะครับเป็นลูกเพศเมียนะครับนี่คู่แม่ลูกนะครับ ลงไป สำหรับไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับท่านใดหาเลี้ยง ไว้ทำแม่ก็มาดูได้นะครับที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับหรือว่าแอดไลน์มาหาผมก็ได้นะครับ0918600697นะครับนายฮ้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ น่าจะติดท้องนะครับเพราะว่าลูกเขาโตแล้วครับเขาไม่ให้ลูกมานี่ เขาแยกลูกขายไปแล้วครับลูกโตนะครับตัวนี้ สีแดงดีเหมือนกันนะครับ สดดีครับ สำหรับท่านใดหรือลูกค้า ท่านใดหาเลี้ยงเป็นแม่ลูกก็มาดูได้นะครับมีส่วนใหญ่จะเป็นวัวเล็กนะครับที่เหลือนี่ครับ เป็นวัวเล็กนะครับชุดนี้มี10ตัวครับตัวละ 8,500 นะครับ นี่นะครับ มี10ตัวนะครับ วัวเล็กก็มาดูได้เลยนะครับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับตัวละ 8,500 บาทนะครับมี10ตัวนะครับ เราจะไปดู ชุดเล็กนะครับชุดเล็กมีประมาณ19ตัวนะครับ ชุดเล็ก19ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับชุดเล็กก็อยู่ประมาณนี้นะครับตัวผู้น่าจะมีประมาณ7ตัวนะครับ สีแดงดีนะครับสดๆดีทุกตัวเลยนะครับ ไปลูกไป ตัวผู้น่าจะมีประมาณ7ตัวนะครับ นี่ บอกไว้ตัวละ 6,000 นะครับราคาก็ยังร้องอยู่นะครับคุยกันได้นะครับสนใจก็แอดไลน์มาหาผมได้เลย หรือมาดูกันที่หน้าคอกก็ได้นะครับตัวละ 6,000 ครับ19ตัว นี่นะครับจะมีตัวเล็กอยู่ตัวเดียวนะครับตัวแดงซะด้วยตัวนี้นี่เล็กแต่ก็แข็งแรงครับสดแข็งแรงสมบูรณ์ นี่ครับรอดแล้วครับ รุ่นนี้น่าจะรอดแล้วครับนี่นะครับมีแต่ตัวสวยๆสดๆนะครับฉีดยาถ่ายพยาธิก็ปล่อยแปลงหญ้าได้เลยนะครับ ลงทุนน้อยนะครับวัวเล็ก เป็นวัวที่มาจากพม่านะครับแต่ว่า เขาซื้อเลี้ยงไว้ในไทยก่อนที่ว่าด่านจะปิดนะครับชุดนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถ เอาไปเลี้ยงต่อได้เลยนะครับเพราะว่าเขาพักฟื้นมาแล้วนะครับนี่เอามาเลี้ยงในไทยได้ 3-4 เดือนแล้วครับนี่ นะครับ สดๆทุกตัวนะครับ สนใจก็มาดูกันได้นะครับที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับ เอาเข้าแวะชมมาดูกันได้เลยนะครับ สำหรับแม่สอดก็น่าจะปิดต่ออีก3เดือนนะครับชายแดนปิดต่ออีก3เดือนนะครับ ยังไม่มีวัวเข้านะครับแต่วัวพวกนี้เป็นวัวที่เขาซื้อไว้เลี้ยงก่อนที่ตลาดจะปิดนะครับนี่นะครับ สวยครับสดครับ สำหรับวันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวย ขอฝากไว้เท่านี้นะครับและผมขอขอบคุณที่ลูกค้าได้มาอุดหนุนและติดตามผมนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตาม ผมนะครับทีมงาน ตลาดนัดโคกระบือวังประจบบายนายฮ้อยนะครับขอบคุณครับ